พอเห็นก็ซื้อมากันแองใบใหญ่
โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่ลงสถานีโนนสูง ก่อนลง
โคตรท้อปีใหม่
มานะ อยู่ๆก็มาเจอคุณเฟิร์สนะอันนี้ไม่ได้นัดกันมานะมาเจอกันโดยบังเอิญ
โคตรท้อครับปีใหม่นะครับ
เป็นไรฮะ
คนเต็มคันรถ
อ่าอันนี้คุณเฟิร์สของเรานั่งไปไหนฮะเมืองคงเปล่า
ขอนแก่นนะ
นั่งไกลกว่ากูอีก นะกลับหัวนี่ กลับหัวนี่ อ่าสถานีชุมทางถนนจีระเดี๋ยวนะกล้องเบลอร์ขออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห สามสิบเจ็ดบาทนะ
ไปไหนมาเห็นไปนครสวรรค์มานะ
มือทันสมัครทันนะ
เรียนสายอาชีพก็จะเรียนช่าง
ช่างดิ
ไม่ไปต่อกูวะ
ก็ไหน
เทคนิคในในเมืองนี่แหละ
สักบาทค่าเทอม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แล้วจะ
แต่ถ้าสมมติว่ามึงเก็บตังค์เข้าค่าเทอมก็ในเมืองได้อ่ะมึงทำงานพาร์ทไทม์เราไม่ต้องห่วงเรื่องกระตังเลย
<coughs> โอ้ย
สรุปจะเป็นไรนายสถานีหรือพนักงานรถไฟ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ได้กูไม่เกี่ยงเว้ย
หนึ่งสามสี่
เข้าใจแล้ว เชื่อแล้ว
แล้วเขาที่ขอนแก่น รอบหน้าหนองคายไปไหมล่ะหนองคายรอบหน้า
ถ้าไม่ใช่สิบเอ็ดกูก็นะไปอยู่ มึงไปวันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่วันที่สิบเอ็ด
อาจจะเป็นวันที่สามไม่ก็วันที่สี่อ่ะ
สี่มกราเนี่ยนะ
อืม
จะเก็บทันไหมวะ
โรงเรียนกูยุดไง ตอนแรก หากลับกูเอามาลงโนนสูงเด็ดจะให้พ่อไอ้จะให้ญาติมารับ มารอรับได้นะ
เดี๋ยว
ถ้าไม่ขี้เกียจ
คุยนั่งสี่หนึ่งเจ็ดไปลงคลองเหรอเนี่ย เรามารอขึ้นสี่สามสอง
วันนี้เราจะ อยู่ที่ละแหละ ไปหัวรถไฟล่าแค่ล่าตาประทับเฉยๆ ไม่ทันละ
แค่นั่ง อยากลองขึ้นมาเลเซียไหม อืม คนเต็มเลยนะ
สถานีเมืองคงให้สัญญาณปล่อยรถท้องถิ่นทำให้สี่สามหนึ่งออกจากสถานีเมืองคงไปแล้วย้อนส่งผู้โดยสารที่ป้ายเดียวบ้านไร่สะพานลงมาเป็นลำดับต่อไปครับ